Alice Darling ภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญ สู่บทบาทการแสดงที่ดีที่สุดของแอนนา เคนดริก จาก Vampire Twilight Pitch Perfect และ Up in the Air ผลงานการกำกับเรื่องแรกของนักแสดงสาวแมรี่ นาย
What am I going to do without you? My beautiful girl.
ภาพยนตร์ว่าด้วยเรื่องราวของอลิส รับบทโดยแอนนา เคนดริก หญิงสาวผู้ถูกแฟนหนุ่มจอมบงการทำร้าย จนเธอต้องแอบไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนสาวคนสนิททั้งสองคน เมื่อเหตุการณ์เริ่มบานปลาย และเพื่อนของเธอเริ่มสงสัยว่า ไซมอนมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งอันตรายเกินกว่าที่พวกเธอคิด ไซมอนรับบทโดยชาลี คาริก
I'm the only person who knows you.
Alice Darling ฉายรอบปฐมทัศน์ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตรอนโต เมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา ซึ่งได้รับยอดวิจารณ์ในเชิงบวกจากเว็บหนังดัง Rotten Tomatoes สูงถึง 84%
Nobody loves you like I love you. My beautiful girl.
Alice Darling มีนาคมในโรงภาพยนตร์